นี่ครับ การต่อไมล์ดิจิตอลเวฟร้อยนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟสูงติดนะครับ ยังไม่ได้ต่อไฟหน้าเนาะ โอเค ไฟเลี้ยวติด เกจ์น้ำมันขึ้นครบนะครับ ในการนี้ผมไม่ได้ต่อแบบ แช่นะครับ ผมต่อแบบเปิดสวิตช์ติดนะครับ สายไฟก็เดินประมาณนี้นะครับสำหรับไมล์ดิจิตอลตัวนี้ นี่ครับ สีก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นไมล์วัดรอบนะครับ วัดรอบเป็นสีเหลืองดำนะครับ ลากมาเข้าพันเซอร์นะครับ สีน้ำเงินเหลืองนะครับ ต่อแยกเข้าไป ครับ อันนี้ก็เป็นไฟเกียร์นะครับ เป็นกาว เป็นไฟเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่างนะครับ ต่อประมาณนี้ ไล่ประมาณนี้นะครับ สำหรับไมล์ดิจิตอลตัวนี้นะครับ ไปลองต่อกันดูครับ จะเข้าเกียร์ให้ดูนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ โอเค เกียร์ว่างหายไปแล้ว น่าจะเป็นกับระบบสายนะครับ เดี๋ยวผมไปไล่ดูอีกที เบื้องต้นก็ต่อตามนี้ก่อนนะครับ ครับไมล์ดิจิตอลตัวนี้ ลองต่อกับคอยหัวเทียนแล้วนะครับ มันไม่ขึ้นนะครับ เราต้องมาต่อที่พันเซอร์นะครับสำหรับวัดรอบ ประมาณนี้ครับผม โอเค ลองติดเครื่องให้ดูนะครับ รถเพิ่งปั้นใหม่ครับ เครื่องยังไม่ได้ทำนะครับ วัดรอบขึ้นอยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้